เริ่ม หนึ่งก้าวมาลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16อุ้ยเก่งจัง
เล็กมากไหม
เอาอีกเก่งมากเอาอีกสักสองรูปสิลูก เก่งมากเอาอีกสักสองรูปอีกสองรูป
แล้วอะไรจะถูก
เก่งเก่งเอาแบบนี้เอาแบบนี้นี่เอาแบบนี้แบบนี้อีกสักรูปหนึ่ง เก่งมา
เย้
กเย่บ๊ายบายยัง บ๊ายบายครับ